โอเค สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้ไม่มีเสียงกระดิ่งนะคะลูก เรามาเปิด เรียนวิชาว่าเรียนวิชาอะไร จำได้เปล่าครูแต้มก็ยังไม่รู้เลย ไม่ใช่แล้วล้อเล่น เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะลูก ชั้นประถมศึกษาปี ที่สองนะคะ ไม่มีเสียงกระดิ่ง แต่เสียงเพลงเปิดตัวยังมีอยู่นะ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบต่อกันเลยนะคะ พร้อมนะคะลูกพร้อมพร้อมพร้อม เพราะเราเป็นยังไงลูกเราเรียนจบกันหมดแล้ว เตรียมซ้อมทำเตรียมพร้อมทำแบบทดสอบกันเลย ตอนนี้นะคะให้เด็กๆวิ่งไปเลยนะคะ ลูกเป็นไงเอาหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาให้เร็วเลยนะคะลูกวันนี้เราจะทำกันหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ขอเสียงเด็กร้องไห้หน่อยสิ นี่ ถ้าร้องไห้แบบนี้ใช่ลูกศิษย์ครูแต้มไหมคะ ไม่ใช่เลย เสียงลูกศิษย์ครูแต้มเป็นแบบไหน
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ถูกต้องเสียงลูกศิษย์ครูแต้มต้องเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีใครช่วยอยู่ครูแต้มนั่นเอง หน้าหนึ่งร้อย ดูสีหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนักเรียนจะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะมีทั้งหมดเก้าข้อ เดี๋ยวเราไปขยายทีละ วันนี้ครูแต้มจะทำขยายข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าก่อนโอเคไปเลย
Okay. Yeah.
นะคะขยายตัวใหญ่มากเดี๋ยวนักเรียนมาพร้อมอ่านพร้อมกับครูแต้มนะคะ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวน สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ เลขโดดก็คือ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าก็คือค่าประจำหลักนั่นเองนะคะ ถ้าสี่อยู่หลักสิบมีค่าเท่าไหร่ลูก สี่สิบถ้าอยู่หลักร้อยล่ะคะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยเก่งมากตอนนี้เลขสี่อยู่หลักอะไร นะคะใส่เองนะข้อนี้ต่อไปข้อที่สองอ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะลูก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไร ตรงนี้ให้หนูเขียนนะคะเป็นตัวหนังสือนะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ไหนสะกดคำว่าหนึ่งได้ไหม ได้ได้เรียนเขียนเอง ข้อที่สามนะคะเรียงลำดับจำนวน มีเลขอยู่สามตัวคือเลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเขาสลับไปสลับมานะคะจำนวนนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองให้นักเรียนเรียงจากมากไปน้อย ถ้านักเรียนเรียงจากมากไปน้อยอันดับแรกให้ดูที่หลักไหนก่อนเลย ที่หลักร้อยหลักร้อยไหนมีค่ามากที่สุดนักเรียนเอามาไว้เป็นตัวแรกได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ผลบวกของสี่สิบเจ็ดอ่ะไม่ใช่สี่สิบแปด เจ็ดสิบสองและหนึ่งร้อยสามสิบห้ามีค่าเท่าไหร่ การบวกนักเรียนสามารถจับกลุ่มได้ จับกลุ่มจับคู่เลขที่มันบวกกันแล้วให้มันเป็นสิบ ก่อนนักเรียนจะง่าย เช่นครูแต้มถามหน่อยลูกสามสิบสี่ สามสิบบวกสี่ได้สามสิบสี่ สี่ร้อยบวกสี่ได้สี่ร้อยสี่นะคะถ้าเรารู้จำนวนเต็มก่อนนักเรียนจะบวกได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้บวกก่อนเลยนะคะเอาสี่สิบแปด บวกนี้นะที่ครูแต้มขีดนะลูกสี่สิบแปดบวกเจ็ดสิบสองแล้วก็มาบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ข้อข้อที่ห้านะคะ อันนี้เป็นเรื่องของระยะทางนะคะเพราะว่าเราทวนตั้งแต่บทที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่หก บ้านนัดปั๊มบ้านรอน ระยะห่างระหว่างบ้านนัดกับบ้านปั๊มเท่าไหร่ลูก ใช่สองร้อยสามสิบ จากปั๊มบ้านปั๊มมาบ้านรอนอีกสามร้อยสิบ นะคะคราวนี้เขาถามว่าระหว่างบ้านนัดนี่ยาวมาถึงบ้านรอนดูเส้นที่ครูแต้มขีดนะลูกนะ เพราะฉะนั้นห่างกันกี่เมตรนักเรียนก็เอาสองจำนวนนี้บวกกันแล้วเอามาใส่คำตอบตรงนี้ได้เลยโอเคไปหน้าต่อไป
Okay. Yeah.
ไปข้อที่หก นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของความยาวและระยะทางนะคะ โป้งใช้ดินสอยาวสิบหกเซนติเมตร แต่ก้อยใช้ดินสอยาวเพียงสี่เอ่อเก้าเซนติเมตรดินสอของก้อยสั้นกว่าดินสอของโป้งเท่าไหร่ นักเรียนหาคำตอบส่วนต่างระหว่างสองจำนวนได้อย่างไรลูก เอาจำนวนมากตั้งลบด้วยจำนวนน้อยตรงนี้ครูแต้มเขียนให้นี่นะลูกนะอ่านักเรียนก็เอาสิบหก ตั้งไว้ ไปลบ เก้า ได้เท่าไหร่มาใส่คำตอบตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด สองร้อยเก้าสิบหกบวกสามร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปตั้งบวกก่อนไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะลูกบวกเองแล้วมาใส่ตรงนี้นะ ต่อไป สี่สิบห้าบวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับเก้าสิบสองจำนวนที่แทนตัวไม่ทราบค่าซึ่งอยู่ในประโยคสัญลักษณ์จำนวนที่ถูกต้องคืออะไร สี่สิบห้าบวกกับอะไรก็ไม่รู้ได้เก้าสิบสองแปลว่าจำนวนที่อยู่ตรงนี้ต้องน้อยกว่าเก้าสิบสอง เราใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนสามจำนวนนะคะนักเรียนก็เอาเก้าสิบสองมาตั้งไว้ เพราะตัวที่ใส่จะต้องน้อยกว่า เก้าสิบสองแล้วก็ลบออกด้วยสี่สิบห้า เสร็จแล้วเอาไป ใส่คำตอบเอง อันนี้ง่ายมากเลยข้อที่เก้านะคะ กฎของการสลับที่ของการบวกยังจำได้ไหมลูกหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกสี่ร้อยยี่สิบห้าเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบห้าบวกกับอะไรคะ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดต้องเรียนมาใส่ตรงนี้โอเค
Okay. Yeah.
ไปทำเองนะคะใครที่เข้ามาค่อยๆทำตามไป ต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมีห้าข้อตั้งแต่ข้อสิบถึงข้อสิบห้าเดี๋ยวเราไปขยายทีละข้อกันโอเค
Okay. Yeah.
ไปเลยลูก อันนี้ไม่ยากเลยนะคะการบวกจำนวนสามจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวก แปดสิบเจ็ดแล้วก็มาบวกเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นักเรียนเติมตรงนี้ได้เลย ข้อสิบเอ็ดการลบธรรมดานักเรียนตั้งลบได้เลยถ้าตัวไม่อ่าเดี๋ยวสี่ร้อย ยี่สิบสามนะคะ ลบด้วยอะไรลูกลบด้วย สามร้อย ยี่สิบสี่ การบวกการลบไม่ว่าจะลบหรือบวกอันดับแรกนักเรียนต้องตั้งเลขให้ตรงหลักก่อน มีอยู่สามลบออกสี่ได้ไหมลูก ไม่ได้เหมือนมีเงินสามบาทหนูไปซื้อขนมสี่บาทซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ต้องไปกระจายจากหลักสิบมาหรือการยืมจากหลักสิบนั่นเอง นะคะ ไปทำต่อนะครูแต้มพูดเป็นไกด์ไลน์ให้เฉยๆ ต่อไป พัดลมสี่ร้อยเก้าสิบอ่าวงกลมสี่ร้อยเก้าสิบกระติกน้ำราคาห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อันไหนมากกว่าสิ่งใดราคามากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่ ข้อนี้นักเรียนต้องตอบสองครั้งข้อที่หนึ่ง สิ่งใดมากกว่าอันไหนมากกว่าลูก กระติกน้ำร้อนหนูก็เขียนกระติกน้ำร้อนและมากกว่าอยู่เท่าไหร่หาคำตอบได้จากห้าร้อย เจ็ดสิบห้าคือราคาของกระติกน้ำร้อนนะคะ ตัวหนังสือครูไม่สวยเท่าไหร่เลย ลบด้วยสี่ร้อยเก้าสิบนะลูก และเอามาต่ออย่าลืมนะอย่างเนี้ยมีเจ็ดมีเงินเจ็ดบาทซื้อขนมเก้าบาทได้ไหม ไม่ได้หนูต้องกระจายหลักมาหรือยืมมานั่นเอง โอเคสำหรับหน้านี้ผ่านไปเลยง่ายมากคนเก่ง และ ข้อนี้นะคะหน้านี้จะเหลืออยู่สามข้อคือข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า แม่ค้าวางทุเรียนบนจานอันนี้เรื่องการชั่งตวงวัดนะคะ ของเครื่องชั่ง เข็มบนหน้าปัดชี้ที่เลขสองแสดงว่าทุเรียนหนักกี่กิโลกรัมลูก สองกิโลกรัมถูกต้องนะคะข้อต่อไป มะนาว สามะนาวหกกอง มะนาวหกกองกองละ สามผล นะคะ มะนาวหกกองกองละสามผลนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่ามีมะนาวจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะเขาถามว่า มีจำนวนมากกว่าหรือเท่ากับมะนาวอีกหนึ่งกองซึ่งมีอยู่สิบหกผล กองนี้มีสิบหกนักเรียนอยากทราบมะนาวสามกอง กองละหกผลแปลว่านักเรียนนับครั้งละหกสามครั้ง หรือหกคูณด้วยสามนั่นเองได้เท่าไหร่มาเปรียบเทียบกับสิบเก้าตรงนี้นะคะ ทำเองเนาะข้อสิบห้านะคะลูกนาฬิกาเรือนหนึ่งเข็มสั้นและเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองเหมือนกันเวลานี้บอกเวลาใดในเวลากลางคืน ใครตอบได้ไปดูซิใช่เที่ยงคืนหรือเปล่าไปดูเองนะคะ และหน้าสุดท้ายง่ายมากเลยเรื่องแผนภูมิภาพ นะคะ อ่านคำชี้แจงค่ะลูกใช้ข้อมูลในตารางนำเสนอแผนภูมิรูปภาพให้สมบูรณ์และตอบคำถาม ต้นไม้ในสวนของปู่ มีจำนวนอันนี้คือจำนวนต้น นะคะข้างบนคือชนิดของต้นไม้ลำไยมีอยู่แปดต้น ลิ้นจี่มีอยู่หกต้นมะม่วงมีอยู่สิบสี่ต้นและกล้วยมีอยู่สี่ต้น ให้นักเรียนเอาข้อมูลดิบตรงนี้นะคะลูกมาเติม มาอ่านดูสิ่งที่เขากำหนดให้ก่อน หนึ่งรูปภาพแทนต้นไม้สองต้น อันนี้มีสองแปลว่านักเรียนนับครั้งละเท่าไหร่คะ สองสี่หกแปดใส่เลขแปดไว้เราจะได้รู้ว่ามันตรงกับต้นไม้อะไร อันที่สองนะคะลูกสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ คราวนี้ครูแต้มยกตัวอย่างแค่สองข้อสิบสี่คืออะไรคะมะม่วงหนูก็เขียนมะม่วงตรงนี้นะลูก แปดคือลำไย อีกสองข้อทำเองได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเรียงลำดับ ต้นไม้ในสวนของคุณปู่จากมากไปน้อย ง่ายไหมง่ายนะคะวันนี้ทำแค่สามหน้า ค่ะสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะลูกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ